สวัสดีครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเขมรครับแหมโง่ซ้ำโง่ซ้อนกันเหลือเกินครับ ที่ได้พาผู้ช่วยทูตทหารไปลงพื้นที่ชมแนวรั้วลวดหนามที่กองทัพไทยเราได้วางเอาไว้ครับ ซึ่งบริเวณนั้นก็มีชุมชนชาวกัมพูชาได้เข้ามาลุกล้ำตั้งบ้านเรือนอาศัยกันอยู่ไว้แบบเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวครับ แต่งานนี้ครับเรียกได้ว่าทำเอาเหวอหนักมากครับสำหรับชาวกัมพูชา เพราะว่าทูตทหารที่ทางเขมรเขาพาไปดูครับดันไปเจอหมุดแสดงอาณาเขตที่เขียนคำว่ากรุงสยามที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือแม้แต่ภาษาเขมรครับก็เขียนคำว่ากรุงสยามไว้อย่างชัดเจนนะครับโอ้โหงานนี้ครับทำเอาเขมรนี่เงิบกันหนักมากเลยทีเดียวครับและสำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆในเรื่องราวนี้ครับรวมไปถึงคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาวเขมรพวกเขาเองจะออกมาว่ากันยังไงบ้างคมทางเขมรได้เชิญผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจากเจ็ดประเทศในอาเซียนครับซึ่งนำโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำกัมพูชาผู้ช่วยทูตทหารประเทศบรูไนเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดลาวและเมียนมาครับให้มาสังเกตการณ์ที่ด่านชายแดนบึงต๊อกกวนในจังหวัดบันเตียเมินเจยประเทศกัมพูชาแถมยังมีการพาหญิงชราชาวกัมพูชาครับมายืนร่ำไห้แสดงความเจ็บปวดบอกว่าทหารไทยเราครับไปลุกล้ำพื้นที่แล้วก็มาตั้งลวดหนามยึดที่ดินยึดบ้านเรือนของพวกเขาในพื้นที่กัมพูชาทำให้ไม่มีที่อยู่กันเลยทีเดียวครับนี่ครับสร้างเรื่องราวดราม่าเปิดเพลงประกอบไว้แบบน่าเศร้าใจมากๆเลยครับสำหรับชาวกัมพูชาแต่งานนี้ครับไปไปมาๆนี่หงายเงิบกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าเป็นทางฝั่งทางกัมพูชาเองเนี่ยแหละครับที่ได้พาทูตทหารมาดูรั้วที่ทางฝั่งไทยเราได้กั้นไว้ครับแต่ดันโป๊ะแตกไปเจอหมุดอาณาเขตเก่าซึ่งเป็นหลักฐานที่ฟ้องไว้อย่างชัดเจนครับว่าพื้นที่แห่งนี้ครับเมื่อก่อนคือดินแดนของไทยซึ่งหลักหมุดหินเนี่ยครับสลักไว้สามภาษาเลยครับมีทั้งภาษาไทยที่เขียนว่ากรุงสยามภาษาอังกฤษที่ก็เขียนว่าสยามและที่สำคัญครับสลักเป็นภาษาเขมรที่ก็เขียนว่ากรุงสยามเหมือนกันครับและสำหรับข้อมูลของหลักหมุดเนี่ยครับก็มีอายุมากกว่าถึงหนึ่งร้อยสิบหกปีแล้วครับสำหรับหลักเขตแดนสยามกัมพูชาที่ยังยืนหยัดอยู่กลางป่าเขาโดยในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้มีการดำเนินการปักปันเขตแดนระหว่างกรุงสยามเพื่อกำหนดเส้นแบ่งอธิปไตยอย่างเป็นทางการโดยใช้หลักเขตแดนซึ่งเป็นปูนซีเมนต์ทรงสี่เหลี่ยมปลายตัดแหลมและจากข้อมูลครับบนหลักนี่มีข้อความสลักไว้ถึงสี่ภาษาด้วยกันเลยครับซึ่งก็ได้แก่ภาษาไทยเขมรอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อให้เข้าใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายรวมไปถึงฝรั่งเศสผู้ที่มีอำนาจในกัมพูชาในเวลานั้นด้วยครับโดยหลักเขตแดนทั้งหมดครับมีจำนวนเจ็ดสิบสามหลักเริ่มจากหลักที่หนึ่งที่ช่องเกลช่องสงำตำบลไพพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและไปจนถึงหลักที่เจ็ดสิบสามบริเวณบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่ติดกับบ้านจามเจียมจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาซึ่งแน่นอนครับว่า ก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาปกครองกัมพูชาพื้นที่ทั้งหมดที่เขมรอ้างครับก็เป็นของไทยมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับหรือแม้กระทั่งอีกหนึ่งหลักฐานเนี่ยครับจากพี่ๆชาวเน็ตที่ได้เอามาโชว์เอาไว้ครับสำหรับหนังสือตรวจคนเข้าเมืองที่เขียนว่าจังหวัดพระตะบองครับแต่หนังสือนี้ครับออกโดยประเทศไทยแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยครับที่บ่งบอกว่าดินแดนนะครับเป็นดินแดนของประเทศไทยซึ่งเนี่ยครับขนาดไลฟ์สดจากทั้งฝั่งเขมรนะครับยังเดินไปเจอหมุดแสดงอาณาเขตว่าเป็นของไทยเลยครับซึ่งถ้าพูดกันตามตรงครับตามทฤษฎีนี่ทางกองทัพไทยเราครับก็มีสิทธิ์ที่จะขยับรั้วลวดหนามเข้าไปอีกให้ชนกับหมุดนี้ได้เลยด้วยซ้ำไปครับนี่ครับงานนี้ครับทำเอาเขมรถึงกับเงิบเลยทีเดียวครับและแน่นอนครับสำหรับเรื่องราวนี้ครับก็มีคอมเมนต์มากมายของชาวเขมรเลยทีเดียวครับที่เขาเองก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบชนิดที่ว่าดุเดือดกันมากๆเลยทีเดียวครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของพวกเขากันแบบเต็มๆกันหน่อยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าครับชาวเขมรคนนี้ครับแหมเขาก็ได้เข้ามาเม้นบอกเลยครับว่าแล้วแบบนี้เราชาวเขมรจะมีความหวังกันไหมแหล่งเม้นหนึ่งของชาวเขมรครับแหมเม้นนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงครับเขาเองก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่างานนี้เสียมถูกจริงๆอีกหนึ่งมุมมองครับชาวเขมรคนนี้เขาก็บอกอีกว่านี่มันเป็นหลักของเสียมที่เห็นได้อย่างชัดเจนจากนี้เราก็ต้องมารอฟังกันแล้วว่าทูตทหารที่ได้มาดูเขาจะวิเคราะห์และเขาจะพูดออกมากันยังไงบ้างแต่มาที่เม้นถัดไปครับก็บอกอีกว่าทูตทหารทั้งเจ็ดประเทศได้เข้าตรวจสอบแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟังเราหรือว่าเสียมจะมาใส่ร้ายอะไรเราอีกหรือไม่เพราะเสียมรวยกว่าจะทำอะไรก็ได้เราชาวเขมรก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าพวกคนรวยชอบปฏิบัติตนต่อคนจนอย่างไรและอีกหนึ่งเม้นครับแหมเม้นนี้ก็เข้ามาบอกอีกว่าทูตทหารพวกนี้ก็ได้แค่มาดูแต่เขาทำอะไรไม่ได้ได้แต่มายืนดูเสียมเอาแผ่นดินของเราไปกองทัพเขมรเราก็ทำได้แค่นี้แหละประชาชนจะหวังอะไรได้อีกและอีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับเม้นนี้ก็บอกว่าพวกเสียมทำรั้วแบบนี้อีกหน่อยก็คงจะกลายเป็นแผ่นดินของเสียมต่อที่เม้นถัดไปครับเม้นนี้ก็บอกอีกว่าเมื่อก่อนเสียมก็เคยเป็นดินแดนของกัมพูชาแต่คนเขมรเราลืมกันไปหมดแล้วส่วนความคิดที่ทะเยอทะยานของเสียมก็ยังคงดำเนินต่อไปพวกเราชาวเขมรจะต้องจดจำไว้ห้ามลืมเด็ดขาดอีกหนึ่งเม้นของชาวเขมรครับที่เขาเองก็สงสัยแล้วก็ได้เข้ามาถามสั้นๆว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่กลัวอะไรแบบนี้แถมยังไม่มีความกังวลอะไรเกี่ยวกับทูตทหารที่เข้ามาดูหลักฐานของเราบ้างเลยและต่ออีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับอันนี้ก็บอกว่าวันไหนที่เราจนที่เราอ่อนแอศัตรูก็จะมาเหยียบย่ำแผ่นดินของเราแบบนี้ทุกทีทุกทีและก็เป็นเช่นนั้นตลอดไปและต่อที่เมนถัดไปครับอันนี้ก็บอกว่าน่าจะมีนักข่าวจากต่างชาติเหมือนอย่างที่เสียมได้ทำไว้บ้างต่อกันอีกหนึ่งมุมมองครับคอมเมนต์นี้ก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่าเขมรเราก็อย่าหวังไปพึ่งทูตทหารเขาให้มากนักเรื่องนี้ควรต้องโทษเราเองด้วยเพราะทหารเราเองไม่แข็งแรงไม่มีใครปกป้องเราได้นอกจากตัวเราเองต่อที่เม้นถัดไปครับเมนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวอย่างเดือดดาลเลยครับว่าฝากตัวแทนองค์กรระหว่างประเทศให้เข้ามาช่วยกัมพูชาของเราด้วยประเทศเราไม่เคยโลภไม่เคยไปโกงใคร ได้โปรดช่วยกัมพูชาด้วย เพราะว่าเราคือเหยื่อตัวจริง เอาละครับ และนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นและเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรครับ พวกเขาเองก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มกังวลแล้วเหมือนกันครับ กับการพาทูตทหารต่างประเทศครับไปเจอหมุดที่เขียนคำว่าสยาม ซึ่งก็แน่นอนครับว่านี่คือหลักฐานสำคัญเลยครับที่ระบุว่าพื้นที่นี้เป็นดินแดนของไทยในสมัยก่อนครับ แถมที่จี๊ดใจมากๆครับก็มีการแกะสลักเป็นภาษาเขมรด้วยครับ เขียนคำว่ากรุงสยามเป็นภาษาเขมรซะด้วยครับ เรียกได้ว่าหวาดผวาวิตกกังวลกันเลยทีเดียวกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ